สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ บอกแบบนี้นะคะ วันนี้พี่หมอน้ำหวานจะมาเปิดไพ่ให้นะคะ เป็นชุดนะคะ10 ใบนะคะ จะเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องนะคะ ดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ เดี๋ยวจะเปิดไพ่ให้ทั้งหมดเลย บอกก่อนว่าสำหรับท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นพลังงานของคุณและไพ่อยากส่งสารนี้ถึงคุณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้แต่ละใบไปเลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะทุกคน ไพ่ใบแรกค่ะ ว้าว ขึ้นไพ่7ถ้วย บอกแบบนี้ก็แล้วกันว่าช่วงเดือนธันวานี้คุณมีการปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องการงาน มีการวางแผน อะไรใหม่ๆ เกี่ยวเรื่องการงาน หรือการตัดสินใจอะไรเข้ามาเกี่ยวเรื่องการงานนะคะ ไพ่7ถ้วยเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีการขยับขยายเรื่องงาน มีการปรับปรุงนะคะ ขึ้นไพ่ Queen of the World นะคะ พี่หมอเห็นพลังงานของคุณนะคะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับคนที่รองาน รอคอยงานอยู่จะสำเร็จสำหรับคนที่กำลังปรับปรุงปรับเปลี่ยนเรื่องงานสำเร็จเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นสำหรับเรื่องการงานเนาะ เห็นไหมไพ่เก้าถ้วยงานเด่นมากค่ะ คนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้บอกเลยว่าการงานธุรกิจการงานของคุณคุณทำอะไรอยู่นะคะ ประมาณในช่วงเดือนธันวาคมนี้ งานคุณว้าวแล้วก็ดีมากๆนะคะไพ่เก้าถ้วยยังบ่งบอกถึงความรักด้วยนะ ความรักความสัมพันธ์สำหรับใครมีคู่นี่มีโอกาสมั่นหมายแต่งงานมีโอกาสขยับความสัมพันธ์ มีโอกาสวางแผนเรื่องความรักนะคะ แต่ความรักอาจจะตัดสินใจวางแผนในช่วง ปลายปีนี้อาจจะมีข่าวดีในต้นปีหน้านะคะ เนาะค่ะ ตอนนี้มาดูใบที่4กันเลยค่ะ พลังงานใบที่4ว้าว ความรักก็เด่นนะคะสำหรับขึ้นไพ่อัศวินถ้วยนะคะ ความรักเด่นมากๆเลยบอกเลยสำหรับคนผ่านมาเห็นไพ่ชุดนี้นะคะ ความรักเด่น การงานเด่น มีการขยับขยาย ใครไม่มีแฟนนี่จะได้แฟนนะสำหรับใครที่มีแฟนแล้วคบกันแล้ว จะได้ขยับความสัมพันธ์ถึงขั้นมั่นหมายหรือแต่งงานกันด้วยนะคะ เป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ อาจจะต้องตกลงกันในปลายปีนี้แล้วมีงานมีข่าวดี มีงานวิวาห์ในช่วง มีนาเมษาช่วงนู้นนะคะ จะได้รับข่าวดี ว้าว 8 ไม้เท้านะคะ การงานดีมากๆ แล้วก็ความรักจะได้ขยับความสัมพันธ์นะ คนที่ทำธุรกิจการงานบอกเลยว่าขายดีเห็นกำไรเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่มีคู่ความรักคุณว้าวมากๆ มันอยู่ในช่วงที่ in love ในช่วงที่แบบเข้าอกเข้าใจกันดีมากๆเลยนะคะเนาะค่ะใบนี้ว้าว ช่วงนี้นะบอกเลยว่าใครขึ้นไพ่ Empress The Empress ความรักใครที่มีแฟนเนี่ยนะ ช่วงนี้เอ่ยอะไรได้หมดตกลงเจรจาพูดคุยอะไรกับแฟนไว้นะคะสำเร็จดูเขาแบบตามใจเราเขาแบบอะไรก็ได้ง่ายๆกับเราในทุกๆเรื่องนะคะ ในช่วงนี้บอกเลยนะ ในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่งานดีความรักดีมีการขยับขยายนะคะว้าวนี่สำหรับใครในช่วงนี้นะขึ้นไพ่เด็กถือเหรียญแปลว่าในประมาณเดือนธันวาคุณอยากแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินสำเร็จนะคะจะมีเรื่องการเงินหมุนเวียนเข้ามาเด็กถือเหรียญนะคะใครมีลูกน้องบริวารลูกน้องบริวารทำเงินทำกำไรให้กับคุณนะคะการเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะบอกเลยไม่ขาดมือเลยนะคะในเดือนธันวาได้มาแต่ค่าใช้จ่ายเยอะก็จริงแต่คุณจะแก้ไขปัญหาได้มันจะผ่านไปได้นะคะ มาดูกัน ไพ่ใบนี้นะคะใบที่8เนาะว้าวใบที่8ขึ้นไพ่4เหรียญค่ะ4เหรียญเป็นพลังงานแบบมีการวางแผนจัดสรรหรือวางแผนเรื่องเงินเนี่ยสำหรับเดือนธันวาเนี่ยคุณอยากซื้อของชิ้นใหญ่คุณมีการวางแผนเรื่องการเก็บเงินอยากได้อะไรคุณจะได้ซื้อหรือมีการตกลงเจรจาเรื่องเงินอะไรสำเร็จหรือบางคนอาจธันวาอาจจะมีการยื่นเรื่องนะเรื่องก็อาจจะเป็นเกี่ยวเรื่องของชิ้นใหญ่บ้านรถหรือจะซื้อบ้านซื้อรถยื่นเรื่องเอกสารไปคือสำเร็จนะในเดือนธันวานี้นะคะอาจจะมีข่าวดีใครที่จะยื่นเรื่องนะคะค่ะมาดูใบสุดท้ายว้าว7ไม้เท้านะคะ7ไม้เท้าหมายความว่าการวางแผนของคุณตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะหรือคุณกำลังลุยอะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นงานการลงทุนเนี่ยในช่วงธันวาบอกเลยว้าวมากๆนะคะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะได้กำไรกลับคืนมาได้ทุนกลับคืนมาที่ผ่านมาเหนื่อยมาเยอะลุยมาเยอะกำไรไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเห็นกำไรแต่ช่วงเดือนธันวานี้บอกเลยงาน7ไม้เท้าขึ้นแบบนี้แบบว่าขายดิบขายดีกำไรไหลเวียนเข้ามาเยอะได้ทั้งทุนได้ทั้งต้นได้ทั้งกำไรได้ทุกอย่างกลับคืนมาในเดือนธันวานี้เลยนะว้าวมากๆมาดูใบสุดท้ายค่ะใบที่10ผลสรุปนะคะ ผลสรุปว้าวความมั่นคงชัดเจนนะคะไพ่ความสำเร็จถ้วย หมายถึงความรักชัดเจนงานชัดเจนตำแหน่งหน้าที่การงานชัดเจนการเงินเข้ามาหนี้สินปัญหาที่คุณมีอยู่จะได้ปลดหนี้จะได้แก้ไขนะไพ่ถ้วยเนี่ยรวมถึงทั้งงานเงินความรักนะคะยังรวมไปถึงสุขภาพร่างกายที่ใครเจ็บป่วยจะหายหรือใครที่พยายามที่จะตั้งใจหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเป้าหมายไพ่ถ้วยหมายถึงความสำเร็จนะคะและจะผ่านไปได้นะเหมือนรวมถึงปลดหนี้ปลดสินหนี้สินเบาบางด้วยนะคะค่ะสำหรับไพ่ชุดนี้ใครชอบพลังงานของไพ่ชุดนี้เป็นพลังงานที่ดีมากในตลอดเดือนธันวาคมสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่เป็นพลังงานที่ไพ่อยากส่งผลถึงคุณและ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณจริงภายในเดือนธันวานี้ถ้าเป็นพลังงานนี้ชอบพิมพ์ว่ารับพลังงานนี้แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะจะได้เจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ